หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้งเราทุกคนจะผ่านมันไปได้และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนขับกระบะไล่ล่าคนร้ายหลังขโมยรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีเข้าป่ายางสุดท้ายไปไม่รอดจนมุมด้วยของกลางสอบประวัติพบคดีอื้อกองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรนำเรือโบราณคดีที่มีชื่อว่าแววมยุราที่เป็นเรือสำรวจและขุดตรวจแหล่งโบราณคดีใต้น้ำติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวที่น่าติดตามหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันรพีนะคะ รวมไปถึงนาทีระทึกด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็มีการไล่ล่าคนร้ายค่ะ คุณผู้ชมคะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าตำรวจไทยนะคะเก่งค่ะ สามารถที่จะตามจับได้ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะคะ เราไปดูตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีประจำวันนี้กันก่อนค่ะ โดยในวันนี้นะคะ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ได้อัปเดตสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะคะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ว่ามีผู้ถูกส่งตรวจหาเชื้อตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสี่ ราย ผลตรวจไม่พบเชื้อ สามร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะแบ่งเป็นผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังรายใหม่ สอง ราย ขณะที่การค้นหาในเชิงรุกค่ะ วันนี้มีรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา สาม รายนะคะ ส่งผลให้ยอดสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย โดยทั้งหมดไม่พบเชื้อ ถึงแม้ว่าจังหวัดจันทบุรีนะคะจะไม่มีผู้ติดเชื้อในพื้นที่มานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องของมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกคนทุกภาคส่วนนะคะ ก็ยังคงตั้งการ์ดมั่น รับมือไม่ให้ไวรัสโควิดนั้นกลับมาระบาดในรอบสองนะคะ ก็มีการให้ประชาชนทุกคนเมื่อออกจากบ้านนะคะ ให้เป็นการใช้ชีวิตแบบ New Normal เหมือนเหมือนกันค่ะเพราะว่าจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าขณะที่ออกนอกบ้าน ควรที่จะต้องมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะ และที่สำคัญค่ะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ยังคงมีให้บริการตามจุดบริการต่างๆ ที่มีผู้คนหนาแน่นนะคะ หรือแม้แต่ตอนนี้คุณผู้ชมเองนะคะ ก็มีการพกเจลแอลกอฮอล์ส่วนตัวไว้แล้วนะคะ นี่คือชีวิตแบบ New Normal ส่วนตัวเลขนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารแบบนี้ค่ะ ได้ทุกวันทุกช่วงเวลานะคะ เพียงแค่เข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยมอฟ Twitter ไทยรู้สู้โควิดนะคะ หรือว่า Facebook ก็ไปที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและ Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะจะยังคงพบนะคะว่ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย แต่ว่าเป็นการพบผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศ และถูกกักตัวอยู่ในพื้นที่ State Quarantine นะคะ ไม่ใช่ผู้ที่อยู่ภายในประเทศและมีการติดเชื้อ นั่นหมายความว่าในประเทศไทยเรานะคะยังคงควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าต่างประเทศนั้นยังคงมีการพบผู้ติดเชื้อ เรื่องของการวางมาตรการค่ะทางรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะก็ต้องมีการคุมเข้มผู้คนที่จะเดินทางเข้าประเทศอย่างรัดกุมค่ะจนทำให้ประเทศไทยนั้นไม่มีการพบผู้ติดเชื้อภายในประเทศมานานแล้วนะคะนี่คือความสำเร็จอีกก้าวของการควบคุมสถานการณ์ไวรัสโควิดของไทยนะคะ ทางด้านพล เอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนนะคะได้เสด็จไปในพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดากับโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนนะคะได้เสด็จไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจากนั้นเสด็จยังห้องโสตทัศนศึกษาสามทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าภัคณีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจากนั้นทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสร็จแล้วประทานโอกาสให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้ารับประทานพระกรุณาดังนี้ นักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีเฝ้ารับประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ทุนการศึกษากองทุนเพชรรัตน์สุวรรณธนาและรางวัลพระเกลี้ยวเพชรเกียรติภูมิความสำเร็จค่ายิ่งใหญ่ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเฝ้าถวายตัวในโอกาสรับหน้าที่ใหม่คณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสผู้เกษียณอายุราชการพร้อมรับประทานเข็มที่ระลึกครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์และปฏิบัติหน้าที่ฝึกซ้อมนักเรียนจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เฝ้ารับประทานของที่ระลึกเสร็จแล้วประทานโอวาทความตอนหนึ่งว่า เกียรติคุณที่แท้จริงของผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูและบุคลากรทางการศึกษาคือสุจริตธรรมและความรับผิดชอบต่อภารกิจในอันที่จะปลูกฝังสั่งสอนและสร้างสรรค์เยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติ ต่อจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดากับโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีโดยพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดากับนายสุวรรณทวีผลผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี บันทึกข้อตกลงดังกล่าวนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะร่วมสนับสนุนสืบสานรักษาต่อยอดและเผยแผ่แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าภคณีเธอ และพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณลักษณะพลเมืองที่พึงประสงค์ให้แก่ผู้เรียนรวมทั้งครูอาจารย์และบุคลากรผู้ล้วนเป็นกำลังสำคัญของชาติ ต่อมาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จเยี่ยมโรงเรียน ทอดพระเนตรการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ได้แก่กิจกรรมด้านวิชาการดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมลูกเสือ เป็นต้น การนี้คณะผู้แทนมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา โดยเสด็จด้วยกิจกรรมดังกล่าวมานี้ล้วนเสริมสร้างความอ่ะล้วนเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นผู้มีวิชาความรู้ทั้งวิชาการและวิชาชีพ ในขณะเดียวกันได้ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยใจคอที่ดี มีความเสียสละต่อส่วนรวม อันเป็นการสืบสานพระบรมพระบรมราชปณิธาน และพระปณิธาน ทางนี้ก็ยังเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะคนไทยที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายในรัชกาลปัจจุบัน คุณผู้ชมคะทางด้านกองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรจังหวัดจันทบุรีนะคะได้มีการนำเรือโบราณคดีใต้น้ำที่มีชื่อว่าแววมยุรานะคะที่เป็นเรือสำรวจและขุดตรวจแหล่งโบราณคดีขึ้นมาค่ะ ในวันนี้ทางด้านนายชินวุฒิวิญญาลัยนะคะผู้อำนวยการกองโบราณคดีใต้น้ำและเจ้าหน้าที่กองโบราณคดีใต้น้ำพร้อมอดีตเจ้าหน้าที่กองโบราณคดีที่เกษียณอายุราชการแล้วก็คือนายกามนิตดิเรกศิลป์มาทำการกู้ปืนใหญ่ด้วยการใช้ถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรจำนวนสองใบเป็นทุ่นในการเก็บกู้ด้วยการปล่อยให้น้ำเข้าไปในถังจนเต็มแล้วน้ำไปผูกยึดโยงปืนใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำด้วยเชือกแล้วทำการอัดอากาศเข้าไปในถังเพื่อที่จะไล่น้ำออกด้วยเทคนิคแบบนี้ก็สามารถที่จะทำให้การกู้ปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมขึ้นมาได้อย่างง่ายดายทางนี้เรือลำนี้นะคะเป็นเรือเหล็กสามชั้นค่ะตัวเรือยาว ยี่สิบเอ็ด เมตรกว้าง ห้าจุดห้า เมตรสำหรับปฏิบัติภารกิจในท้องทะเลออกทำการเก็บกู้ปืนใหญ่โบราณหลังจากที่นายชินวุฒินะคะผู้อำนวยการกองโบราณคดีใต้น้ำได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่มีอาชีพดำน้ำว่าพบปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัมจมอยู่บริเวณล่องน้ำที่ใช้เดินเรือบริเวณปากน้ำแหลมสิงห์ที่มีน้ำลึกห้าเมตรขณะที่น้ำทะเลลงต่ำสุด แต่ว่าภารกิจก่อนจะเก็บกู้ขึ้นมาได้นะคะทีมงานของโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรต้องผจญกับความแรงของกระแสน้ำที่เชี่ยวสมอเรือที่ทอดลงไปหนักหน้าดินไม่สามารถที่จะเกาะติดได้แต่ว่าด้วยความพยายามอยู่หลายครั้งทั้งเรือและก็นักประดาน้ำก็สามารถกู้ปืนใหญ่สมัยโบราณขึ้นมาได้สำเร็จ โดยปืนใหญ่ที่กู้ได้ในครั้งนี้นะคะ ทางกองโบราณคดีใต้น้ำยังไม่สามารถที่จะทำการตรวจสอบรายละเอียดได้ เนื่องจากว่ามีตัวเพรียงเกาะแล้วก็สนิมขึ้นอย่างหนาแน่น ต้องไปแช่ในน้ำยาพวกโซเดียมคาร์บอเนตพร้อมกับใช้ประจุไฟฟ้า โดยต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีนะคะสำหรับที่จะทำให้สนิมและก็ตัวเพรียงที่เกาะอยู่หลุดออกมา จึงจะเห็นลักษณะของปืนใหญ่และก็ลวดลายประจำตัวปืน ซึ่งจะสามารถบอกได้ว่าปืนใหญ่ที่คาดว่าจะเป็นปืนสำหรับประจำเรือหรือว่าป้อมปืน เนื่องจากว่ามีขนาดเล็กยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โคนกว้าง สามสิบ เซนติเมตร และส่วนปลายกระบอกกว้าง สิบห้า เซนติเมตร โดยลักษณะปืนใหญ่เบื้องต้นตรงกับลักษณะรอยต่อสมัยกรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์ และยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเป็นปืนใหญ่ที่ทำในประเทศไทยที่ก่อเกิดมาตั้งแต่ยุคบางระจันหรือว่าของต่างประเทศ อาทิฝรั่งเศส ญี่ปุ่น หรือว่าอาจจะเป็นในยุคสมัยรัชกาลที่สาม หรือว่ารัชกาลที่ห้าก็เป็นได้ คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะในการพบโบราณวัตถุนะคะซึ่งกรมศิลปากรนะคะก็ได้ทำการงมขึ้นมานะคะด้วยเทคนิคพิเศษหลังจากนี้ไปหนึ่งปีแล้วค่ะก็คงทราบนะคะว่าเจ้าปืนใหญ่ อันนี้นะคะจะเป็นปืนใหญ่นะคะในสมัยรัชกาลใดและอยู่ในยุคใดค่ะเพื่อที่จะนำไปเก็บและให้คนรุ่นหลังนั้นได้ศึกษาต่อไปเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามชม ค่ะ
เดี๋ยวเจ้ามดแดงเนี่ย มันก็หาทางออกจนได้ลูก
ทำไมพ่อคิดงั้นล่ะ
ก็ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไงลูก สุดท้ายเนี่ยมันก็หาทางรอดจนได้ นี่ลูกรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เมื่อสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ ประเทศของเราเนี่ย เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ที่รุนแรงที่สุด สมัยนั้นเขาเรียกโรคระบาดนั้นว่าโรคอหิวา ไข้ห่า ไข้ปวง มันกระจายไปทั่วพระนครเลย มีคนตายเยอะมากเลยลูก
จริงเหรอครับ
เยอะมากจนเผาศพกันแทบไม่ทัน ที่สำคัญนะบนท้องฟ้านะลูก ก็มีแต่ฝูงนกแร้งดำทะมึนเพื่อจะจิกซากศพที่มีอยู่ทั่วเมืองเลยนะลูก
อีแร้งมากินศพเลยเหรอครับพ่อ
พอถึงช่วงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกประเทศของเราก็เจอภัยแล้งครั้งใหญ่นะลูก คนในยุคนั้นนะลำบากมากเวลาทำนา ต้องใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ยแทงลงไปในดิน แล้วเอาเมล็ดข้าวเนี่ยหยอดลงไปในรู รอวันที่น้ำค้างจะหยดลงมา หวังว่าข้าวเนี่ยจะได้เติบโตแล้วมาหุงกินหลายครอบครัวไม่มีข้าวจะกินต้องไปขุดหาเผือกหามันมากินแทนข้าวและอีกหลายครอบครัวก็มีข้าวกินได้เพียงแค่วันละมื้อ กว่าจะมาถึงตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมานักต่อนัก ตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่กรุงเทพและตามหัวเมืองใหญ่ของประเทศเราถูกถล่มด้วยลูกระเบิดนับหมื่นหมื่นลูกผู้คนล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วงบ้านเรือนพังเสียหายมากมาย ผู้คนต้องอยู่กันด้วยความอดอยากแร้นแค้น
น่ากลัวจังเลยครับ
ต้องกินหัวเผือกหัวมันต่างข้าวต้องเอาน้ำมันพืชเนี่ยมาจุดแทนตะเกียงแทนน้ำมันก๊าซต้องใส่เสื้อผ้าขาดขาดกระลุ่งกระลิ่ง
น่าสงสารมากเลยครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศของเราต้องเจอวิกฤตการณ์ปากท้องครั้งรุนแรงที่สุด ที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้งต้นตอวิกฤตต้มยำกุ้งมาจากการที่เราเห็นแก่ดอกเบี้ยถูกๆในต่างประเทศแล้วก็แห่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
ธุรกิจเงินทุนหลักทรัพย์ขนาดใหญ่
ปะเหมาะเคราะห์ร้าย
ได้ประสบปัญหาการดำเนินงาน
รัฐบาลจำใจต้องลดค่าเงินบาททำให้หนี้สินที่ไปกู้ยืมมาเนี่ยพอกพูนสูงท่วมหัวท่วมหูเป็นเท่าตัว หมดปัญญาจ่ายคืนเจ้าหนี้ธนาคารสถาบันการเงินต้องปิดตัวลงล้มละลายและอีกหลายคนเนี่ยต้องฆ่าตัวตาย ไม่ว่าเราจะผ่านวิกฤตมากมายขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายเราก็จะผ่านมันไปได้นะลูก อ่ะนี่ไง สุดท้ายเนี่ยมดแดงมันเอาตัวรอดจนได้
จริงด้วย มันออกไปได้ไงอะครับพ่อ
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้เมื่อเจอวิกฤตย่อมหาทางออกได้เสมอ
รวมทั้งวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอน <laughs>
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะได้จัดโครงการสัปดาห์วันระพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะได้จัดโครงการสัปดาห์วันระพีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีดอกเตอร์วิสิตศักดิ์เนืองนอง ผู้ช่วยคณบดีคณะนิติศาสตร์ พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ทุกชั้นปีเข้าร่วมโครงการ ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้อาจารย์ บุคลากร นักศึกษา ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ที่มีต่อวงการกฎหมายไทยในพิธีประกอบด้วยการทอดผ้าป่าถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์การกล่าวอาศิรวาทน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์และพิธีไหว้ครูของคณะนิติศาสตร์สำหรับวันระพีตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ และทรงวางระบบแบบแผนศาลยุติธรรม รวมถึงการจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย อันเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งแก่ประเทศชาติ คุณผู้ชมมาชมข่าวนี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นนาทีระทึกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทางตำรวจสืบสวนค่ะ ขับรถยนต์กระบะนะคะ ไล่ล่าขโมยค่ะ ซึ่งก็หลบหนีเข้าป่ายาง แต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดนะคะ พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ของกลาง สอบประวัติพบคดีเพียบทีเดียวค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะคะ ขณะที่กล้องหน้ารถตำรวจสภ.คิชกูฏจับภาพนาทีระทึกไล่ล่าคนร้าย ขโมยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือนอหนู แปดสองหก จันทบุรี ที่ได้ขโมยไปจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ แปด ตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยพบว่าคนร้ายค่ะขี่รถจักรยานยนต์ของกลางบนถนนพื้นที่ตำบลพรวง ที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายตามหมายจับศาลจันทบุรี จึงได้ประสานไปยังพันตำรวจตรีธานินแจมมีนะคะ รองสารวัตรสอบสวนสภ.คิชกูฏนำกำลังตำรวจสืบสวนรุดเดินทางตรวจสอบ ต่อมาค่ะชุดสืบสวนก็ขับรถยนต์กระบะไปตามถนนบริเวณที่ได้รับแจ้ง แล้วก็พบผู้ต้องสงสัยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ของกลางตามที่ได้รับแจ้ง เมื่อ ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วก็พบว่าเป็นคนร้ายตามหมายจับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขับรถยนต์กระบะเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับแสดงตัวเพื่อให้คนร้ายนั้นจอดรถแต่ว่าคนร้ายไหวตัวรีบขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวออกจากถนนสายหลักเข้าไปในซอยข้างทางซึ่งก็เป็นถนนลูกรังนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะขับรถตามอย่างกระชั้นชิดพร้อมกับส่งเสียงตะโกนขู่หากไม่จอดจะใช้ปืนเนี่ยยิงนะคะที่ล้อรถตามหลักยุทธวิธีเพื่อหวังที่จะให้คนร้ายนั้นลังเลแล้วก็มอบตัวแต่ว่าคนร้ายไม่ยอมฟังค่ะก่อนที่จะพยายามขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในซอยสวนยางจนมาถึงทางตันก็เลยเสียหลักล้มลงแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่นะคะกระโดดเข้าไปล็อกตัวได้สำเร็จก่อนที่จะนำมาทำการสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก ทีนี้ทราบชื่อนายคนนี้ก็คือนายทวีศักดิ์อุปถัมภ์หรือว่าอ้วนนะคะอายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หมู่ สิบสอง ตำบลวังว่า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง พฤติการของการก่อเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ก็คือนายสมปอง สุริยันอายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ แปด ตำบลคลองพลู ผู้เสียหายนะคะ เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ว่ามีคนร้ายเนี่ยเบื้องต้นนะคะเป็นคนรับจ้างตัดไม้ยางที่สวนเพื่อนบ้านนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาใช้อุบายหลอกลวงขอยืมรถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยไป แล้วก็จากนั้นก็ลักขโมยแล้วก็ไม่ยอมนำกลับมาคืน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุก็คือนายทวีศักดิ์หรือว่านายอ้วนคนนี้นะคะก็เลยได้มีการออกอาขอศาลนะคะออกหมายจับแล้วก็สืบสวนจนติดตามจับกุมตัวได้สำเร็จ จากการสอบสวนนายอ้วนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก่อนที่จะนำตัวนะคะ สอบสวนต่อที่สภ.เขาคิชกูฏเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย จากนั้นค่ะ จากการสืบค้นประวัติก็พบว่านายอ้วนคนนี้นะคะ เคยถูกจับกุมในคดียาเสพติด และในคดีลักทรัพย์ในลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์โดยพฤติกรรมก็จะทำทีไปตีสนิทกับเหยื่อ จากนั้นก็ใช้กลอุบายหลอกยืมรถ แล้วก็ลักขโมยหลบหนีไป โดยรถจักรยานยนต์ของกลางที่ขโมยมานะคะ ก็จะนำไปใช้เป็นของส่วนตัวที่บ้านภูมิลำเนา และเมื่อรู้สึกเบื่อแล้วนะคะ ก็จะนำรถของกลางไปขาย แล้วก็นำเงินมาใช้จ่าย จากนั้นก็จะย้ายไปก่อเหตุกับเหยื่อรายใหม่จนมีหมายจับในท้องที่จังหวัดระยอง จันทบุรีอยู่หลายคดี จนมาถูกจับกุมได้ในครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะ ที่ก่อนที่จะจับได้ก็เหตุระทึกอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ต้องเอาให้เข็ดนะคะ เพราะว่าทำมาแล้วหลายคดีก็เดี๋ยวจะไปหลอกลวงคนอื่นอีกนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะ ฝนเริ่มเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ ในพื้นที่ภาคตะวันออกติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกชุก และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมามีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสอง depression แล้ว มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางไต้หวัน โดยพายุนี้ค่ะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อไทยนะคะขณะที่ภาคตะวันออกบ้านเราค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ช่วงนี้นะคะ ชาวเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องเดินเรือโดยสารนะคะ ก็ต้องสวมใส่เสื้อชูชีพตามคำแนะนำด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
การป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด สิบเก้า ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาดและอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้งเช่นที่จับบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถกลอนประตูต่างๆก๊อกน้ำราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งดจับตาจมูกปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือรับประทานอาหารสุกสะอาดใช้ช้อนกลางส่วนตัวไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายากปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้นรู้ทันโควิด สิบเก้า กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ